สวัสดีครับ วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดกำลังทำรีวิวเครื่องหยอดข้าวโพดแถวคู่ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ รุ่นตัวนี้นะครับออกแบบสำหรับปลูกข้าวโพดหลังช่วงฤดูแล้งนะครับ ช่วงฤดูแล้งไม่ใช่เป็นฤดูฝนนะครับ ลูกค้าก็ใช้ระบบ น้ำหยดนะครับ เอาไปใช้ แล้วก็ร่องก็เป็นร่องคู่เลยนะครับร่องตอนนี้ที่เราตั้งไว้ สามสิบ เซน แล้วก็ เจ็ดสิบ เซน แล้วก็ สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามันมีกระทู้นะครับ กระทู้แหวกดินนะครับ สามารถขยับซ้ายขยับขวา สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าตัวนี้ที่แหวกกระทู้ข้างหน้านะครับ ที่ใช้ก็ป้องกันหินเล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะไม่กวนระบบการปลูกกระโพดนะครับ มันมีกระทู้แหวกดินข้างหลังใช่ไหมครับ ข้างหน้ามันก็จะเป็นแหวกออกนะครับ แล้วก็เคลียร์ดินนะครับ ให้มันดินเสมอนะครับ ช่วยความลึกสม่ำเสมอด้วยนะครับ แต่ก่อนลูกค้าก็ทำกันเองนะครับ ดัดแปลงกันเอง ตอนนี้ลูกค้าขอให้บริษัทออกแบบนะครับ ตอนนี้เราออกแบบให้ลูกค้านะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตอนนี้เรามีต้นแบบแล้วนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้ แต่ตอนนี้ถ้านอกจากจังหวัดสุพรรณบุรีในประเทศไทยครับ จังหวัดไหนลูกค้าอยากได้กระทู้เอาไปใส่แบบนี้ก็สั่งที่โรงงานได้นะครับ กระทู้ตัวนี้นะครับ สามารถระบบน็อกดาวน์หมดเลยครับ สามารถถอดออกทุกชิ้นนะครับ มันสามารถรื้อได้ สมมติสึกแล้วปุ๊บ สามารถเปลี่ยนใบได้นะครับ แล้วก็คานตัวนี้ใช้สามคูณห้านิ้ว เพราะลูกค้าตัวนี้เอาไปใช้กับรถไถใหญ่นะครับ รถไถเล็กมันก็จะเป็นคานสามคูณสามนิ้ว ถ้ารถไถใหญ่คานสามคูณห้านิ้วนะครับ ความแข็งแรงต้องสมดุลกับกำลังรถของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากใช้กับรถไถเล็ก คานมันก็จะเล็กกว่านี้ น้ำหนักมันก็จะเบากว่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ ใครมีรถ เรามีรุ่นแบบนี้ที่สามารถใช้กับรถ สามสิบสอง แรง สี่สิบ แรงก็มีนะครับ อันนั้นมันจะถังปุ๋ยใบเดียว สี่ท่อ คานสามคูณสามนิ้ว ขยับก็เป็นตั้งรองคู่นะครับ แล้วก็ถ้าเจ้านี้มีรถไถใหญ่ก็คานต้องสามคูณห้านิ้วนะครับ แล้วก็คานคู่เลย คานข้างหน้าจับกระทู้นะครับ แล้วก็คานข้างหลังก็จับระบบปกติถังปุ๋ย ถังเมล็ดนะครับ อันนี้พร้อมที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ตรงนี้ ส่งให้ลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับ เริ่มต้นจากคานนะครับคานที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับสามคูณห้านิ้ว แข็งแรงแน่นอนนะครับคานคู่นะครับ ถ้ารถไถเล็ก สามคูณสามนิ้วอันนั้นก็แข็งแรงมันก็จะสมดุลกับรถไถเล็กนะครับ หูลากรถไถใหญ่ครับเพราะว่าเจ้านี้มีรถไถใหญ่ครับที่เอาไปใช้ครับ ดามพับขนมกลางเห็นไหมครับมี สองคู่เลยนะครับ กระทู้จานนะครับรุ่นอิสระ กระทู้จาน ถังปุ๋ย รุ่นใหม่ถังปุ๋ยเกี่ยวปรับได้ครับ ถังเมล็ดรุ่นใหม่ครับ ล้อเหยียบ รุ่นใหม่ครับเจ้านี้ล้อเหยียบ ไม่ได้ใช้สองข้างนะครับเหยียบกลางร่องเฉยๆครับ ทำให้พื้นที่ เรียบเวลาลูกค้าจะวางใส่น้ำหยดนะครับ มันจะไม่ปิ้นไป สายขวานะครับ เขตฟังจังหวัดสุพรรณบุรีครับสนใจเขาไม่ได้เหยียบ ตาม ข้าวโพดที่เม็ดลงนะครับแต่บางเจ้าก็เหยียบแล้วแต่นะครับสภาพดิน ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะ ใช้ล้อเหยียบสองอันสี่อันนะครับ ล้อจักรรุ่นใหม่พร้อมบังโซ่ครับ เดี๋ยวจะผมอธิบายกระทู้ตัวนี้ครับเห็นไหมครับกระทู้นี้จับหน้าแผ่นสามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็ขยับขึ้นลงได้นะครับ ใบตัวนี้ก็สามารถรื้อได้หมดเลยนะครับ ระบบนอกดาวครับ สึกหรือหมดอายุแล้วครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ มีสองตัวนะครับ กระทู้จานก็เป็นรุ่นอิสระนะครับรุ่นใหม่ดุมก็รุ่นใหม่ ดุมลูกปืนสองตับมีหัวจระบีตัวนี้เป็นหัวจระบีนะครับข้างในตัวป้องกันหัวจระบีเปิดฝานี้สามารถอัจระบีได้เลยครับพร้อมกันจม มีใบแซะคู่หน้า คู่หลังคู่ในครับ กระทู้ จานรุ่นใหม่ครับสามารถลุยในดินแฉะดินเหนียวได้เลยนะครับ เพราะใบแซะทั้งหมดเป็นหกใบ แล้วก็อิสระอยู่ในแถวก็ใช้สปริงตัวนี้ครับระวังแถวก็ใช้โชคนะครับ สามารถให้ตัวได้ทั้งสีกระทู้เลยนะครับ พื้นที่เอียงสูงต่ำไม่ต้องห่วงครับความลึกมันจะสม่ำเสมอ ทั้งแปลงเลยนะครับ ขาใบกบ ก็ล่องอันนี้ล่องแคบลูกค้าใช้ขาใบกบแค่นอกอย่างเดียวนะครับ ล่องสามสิบเซนนะครับ อันนี้ ข้างในบางเจ้าก็ใส่บางเจ้าก็ไม่ใส่นะครับแต่ถ้าล่องแคบแล้วครับมันก็ไม่จำเป็นใช้สี่อันนะครับ กันจมบางเจ้าก็ใช้ อันนึงเจ้านี้จะเอาขอเป็นสองอันนะครับ ลูกค้าสามารถ คุยที่โรงงานได้นะครับอยากได้แบบไหน เดี๋ยวเราก็จะทำให้นะครับ ร่องนะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่สามสิบเซน เจ็ดสิบเซนแล้วก็สามสิบเซนนะครับ ระยะระวังคู่แล้วก็ระยะระวังตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ คนที่จะเอาอยากได้แคบกว่านี้ห่างกว่านี้เอามานั่งคุย กันที่โรงงานได้นะครับ ถังปุ๋ยตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ <coughs> ระบบน็อกดาวน์เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เชื่อมครับ อันนี้อยู่ด้านในนะครับถังปุ๋ย มีตะแกรงป้องกันหินนะครับ ที่ทำลายกับตัว ลิ้นอยู่ด้านในนะครับ ปริมาณปุ๋ยสามารถตั้งได้ง่ายมากเลยครับ หมุนซ้ายหมุนขวา หนึ่งเซนสองเซนเซนละสิบโลสองเซนยี่สิบโล ยี่สิบห้าโลสามสิบโลถึงสี่สิบถึงห้าสิบกิโลสามารถตั้งได้ง่ายง่ายมากเลยครับเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับ กัน ยู วี เรียบร้อยนะครับ ป้องกันสนิมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถึงเวลาชิ้นส่วนไหนมีปัญหาสามารถรื้อครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับลูกค้าไปเปลี่ยนที่บ้านก็ได้ครับ หรือง่าย ตัวนี้ท่อที่ปุ๋ยที่เหลือนะครับ สามารถ เก็บได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้มือหรือถ้วยควักออกนะครับเปิดลิ้นอันนี้แล้วก็ ปุ๋ยที่เหลืออยู่ในถังปุ๋ยเก็บได้เลยครับ ฝาก็เป็นฝาสไลด์นะครับ นี่ครับ ปริมาณเราตั้งกี่เซนปุ๋ยจะลงกี่กิโลต่อไร่ อธิบายให้หมดลูกค้าเลยนะครับ ถังเมล็ดนะครับรุ่นใหม่ บรรจุได้ถึง สิบถึงสิบห้ากิโลนะครับ มีกระจกเห็นตัวกดเมล็ด แล้วก็มี กระจกเห็นปริมาณเม็ดที่เหลือครับลูกค้าสามารถ ดูได้ครับ ล้อจักรครับยางดินเหนียวดินแฉะมันจะไม่ค่อยติดนะครับพร้อมบังโซ่ บังโซ่ทำให้การหมุนล้อจักรต่อเนื่องนะครับมีหินมีเศษไม้มีอะไรครับมันจะไม่กวนระบบโซ่อยู่ด้านในนะครับ ปริมาณเม็ดลงมากน้อยขนาดไหนก็เนี่ยโซ่อยู่ด้านในนี้นะครับอันนี้ก็แถมให้ลูกค้านะครับ จานแถมนี่ครับ สี่ไซส์นะครับสามหุ่น <coughs> สามหุ่นหลีสามหุ่นครึ่ง เจ้านี้เขาจะใช้ยี่สิบสี่รูนะครับ แล้วก็มีสเตอร์เก้า สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสี่รู ปกติเราแถมสามสิบสองรูแต่เจ้านี้ขอเป็นยี่สิบสี่รูหยอดมันห่างนะครับ ประมาณสามสิบเซน ระยะระวัง ต้นก็แล้วแต่ลูกค้านะครับจะเลือก จานอันนี้สามสิบสองรูสามสิบรูยี่สิบแปดรูยี่สิบหกรูสเตอร์ใช้เบอร์เดียวกันแต่ถ้าจำนวนรูน้อยลง ระยะระวังต้นมันก็จะห่างขึ้นนะครับ จานเราแถมให้สี่ขนาดนะครับสามหุน สามหุนหลีสามหุนครึ่งสามหุนสามหลีสเตอร์เราแถมเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลูกค้าสามารถ เลือกระยะระหว่างต้นได้ง่ายเลยนะครับไม่มีปัญหา ตามที่เราต้องการตามที่สภาพดินของเราครับ นี่ก็ แถมให้หมดนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับติดต่อทั้งเพจของเราก็ได้ครับเครื่องหยอดข้าวพรเจริญช่างคิดพระพุทธบาท หรือติดต่อที่เบอร์นี่ได้เลยนะครับ โรงงานเราอยู่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ เพจ YouTube พรเจริญช่างคิด TikTok พรเจริญช่างคิดนะครับก็ติดต่อได้หลาย ทางนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เราขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ไว้ใจ คุณภาพของบริษัทพรเจริญช่างคิดนะครับ แล้วก็คุณ ลูกค้าที่อยากได้เครื่องหยอดแบบนี้ก็ติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้เลยนะครับโรงงานเราอยู่จังหวัดสระบุรี อำเภอพระพุทธบาทนะครับ สวัสดีครับ